ได้ไหมคะ
ฮัลโหลมาหรือยังคะ
ได้ไหมเอ่ย ขอโทษทีนะคะ ทางบ้านพอดีไมค์ขัดข้องนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพูดใหม่ได้ เดี๋ยวพูดใหม่ได้นะคะ วันนี้วันศุกร์เลิกงานกันมาเหนื่อยๆเป็นยังไงบ้าง ฮัลโหล ได้ค่ะ ไม่เป็นไร
ได้แล้วเนาะโอเคค่ะ
โอเค ได้แล้วนะคะ เมื่อกี้ขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยเสียงดังเกินไป คือความฮอตของดิฉันมันไปทำลายทุกสิ่งบนโลกใบนี้ <laughs> หลงตัวเองเกินเบอร์ น้องที่นั่งอยู่ข้างๆดิฉันเมื่อกี้ก็คือแนะนำไปแล้ว
โหพี่ฝ้าย
ก็คือถ้าใครอ่านปากออกนะคะ ไปย้อนดูหน่อยนะ นะ นิดนึงคือวันนี้ค่ะเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง
โอเค
how to KYC ก็คือขั้นตอนการยืนยันตัวตนที่ง่ายในแบบฉบับของ Zipmex นะคะ แล้วน้องที่นั่งอยู่ข้างดิฉันแนะนำตัวเลยค่ะน้องฟ้า
ใช่ อีกรอบนะคะ
อีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะชื่อฟ้าค่ะจาก Zipmex ค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้เราน้องฟ้าเนี่ยจะมาช่วยแพงนะคะในการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจการ เค วาย ซี ได้ง่ายขึ้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ใช่ โอเคค่ะ
ซึ่งก่อนแรกเนี่ยที่จะทำขั้นตอนการ เค วาย ซี เนี่ยหนึ่งคือคุณต้องมีสมาร์ทโฟนถูกไหม
อ่า
อ่ามีสมาร์ทโฟนหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมานะคะแล้วโหล่ดแอปพลิเคชัน
ใช
Zipmex ของเราได้นี่นะคะ ต้องเป็นหน้าแบบนี้
นี่
หลายคนคือดิฉันเชิญชวนมาแล้วว่า เอ้ยน้องๆ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาไลฟ์สอน how to เค วาย ซี คือบางคนเขายังไม่มี
อา ค่ะ
มาทำด้วยกันอ่ะรอโหลดนะคะ นับหนึ่งถึงห้าค่ะ โหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะขั้นตอนต่อไปเลยค่ะน้องฟ้า
โอเคค่ะ โอเค ก่อนอื่นสำหรับคนที่จะทำ เค วาย ซี ก็ต้องมี account ของ Zipmex ก่อนใช่
อ่า ก็คืออ่ะพี่โหลดเสร็จแล้วเรียบร้อย
อา โหลดเสร็จแล้วเรียบร้อย เข้าไปในแอปพลิเคชันจะมีปุ่ม
ค่ะ
หรือว่ามีคอลัมน์ที่ให้ทำการยืนยันตัวตนค่ะ
ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียม
อาสิ่งที่ต้องเตรียม
ต้องเตรียมอะไรบ้าง
ก่อนอื่นต้องเตรียม หนึ่ง เลยบัตรประชาชนค่ะ
บัตรประชาชน
ใช่ แล้วก็
บัตรประชาชน ค่ะ
ใช่ แล้วก็ สอง ก็คือ เอ่อ หน้า Book Bank ค่ะ
หน้า Book Bank ก็คือหน้าสมุดบัญชีเงินฝาก
สมุดบัญชีธนาคาร
ธนาคารของคุณเป็นอะไรก็ได้ถูกไหมเอ่ย
อ่า เป็นธนาคารไหนก็ได้ค่ะ
โอเคเลยแล้ว
ต้องเป็นธนาคารที่จะใช้ทำธุรกรรมกับ Zipmex
โอเคเลยค่ะ
เท่านั้น
แล้วสามล่ะคะ
อ่า สาม
ตัวเอง
ตัวเอง ใช
อ่าเตรียมตัวเองเพราะว่าขั้นตอน
่ๆ
เค วาย ซี เนี่ยเราจะมีการยืนยันตัวตนโดยใช้หน้าตาของเราด้วยนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปค่ะ ในเมื่อเราเตรียมสามอย่างเสร็จแล้ว โหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อย หนึ่ง มีบัตรประชาชน สอง สมุดบัญชีหน้า Book Bank นะคะ
ใช่
ต้องเป็นบัตรประชาชนนะคะ ไม่ต้องมีคำถามว่าเป็นพาสปอร์ตกับใบขับขี่ได้ไหม
ใช่ค่ะ
พระแพงบอกไว้ตรงนี้ว่าเดี๋ยวจะเกิดปัญหาการทำ เค วาย ซี ไม่ได้หลายคนเนี่ยจะชอบมาสับสนวันนี้เรามาคุยกระจ่างแล้วว่าต้องเป็นบัตรประชาชนเท่านั้น
ถูกต้อง
แล้วก็หน้าสมุด Book Bank จากนั้นก็เตรียมสภาพหน้าตาตัวเองให้ดีนะคะ
<chuckles> ใช่
ต่อไปค่ะ ก็จะเข้าสู่การทำ
ค่ะ กระบวนการทำ ใช่
อ่า จะมียังไงบ้างคะ
โอเคค่ะ เริ่มแรก ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือ
ค่ะ
จะ
ขั้นตอนแรกใช่
จะถ่ายหน้าบัตรประชาชนก่อน
ถ่ายหน้าบัตรประชาชน ต้องถ่ายทั้งหน้าทั้งหลังไหมคะ
ใช่ต้องถ่ายทั้งหน้าทั้งหลัง
อ๋อ
ลูกค้าบางท่านถ่ายมาแค่ด้านหน้าด้านเดียว อันนี้
ไม่ได้
ตีกลับ <chuckles>
อ่ะใช่อย่างที่คุยกับน้องฟ้าไว้ก่อนหน้านี้แล้วคือก่อนก่อนที่จะมาไลฟ์เนี่ยน้องฟ้าได้ให้ข้อมูลแพงมาส่วนหนึ่งแล้ว
ค่ะ ใช่
แพงก็จะมากระชับให้ทุกคนได้ฟังอีกตรงนี้คือน้องฟ้าบอกมาว่าเราจะต้องถ่ายเนี่ยมีปัญหาหลายคนฟังนะคะว่าการทำทุกทุกอย่างเนี่ยเคขั้นตอน เค วาย ซี การยืนยันตัวตนเนี่ยคุณต้องคำนึงถึงด้วยว่านี่คือการเงินของคุณนี่คือเงินของคุณคุณจะมาแบบถ่ายในแสงมืดๆไม่ได้เพราะฉะนั้นเตรียมอย่างแพงเนี่ยแพงจะมีเออกระดาษ เอ สี่ วางเป็นพื้นหลังเลยจากนั้นคือวางบัตรประชาชนทั้งหน้าทั้งหลัง
ค่ะ อืม
เอามือถือถ่ายค่ะจัดแสงให้ดีอย่าย้อนอย่าทำให้มันว่า
ใช
มันไม่ชัดคือทุกอย่างมันต้องชัดเจน
่ ใช
แล้วจะทำ
่
เค วาย ซี ผ่านนะคะทุกคนนี่คือปัญหาที่หลายคนทำไม่ผ่านเพราะว่าถ่ายรูปไม่ชัดค่ะจากนั้นก็
อ่าพอ
เป็นขั้นตอนบัตรประชาชนเสร็จ
พอถ่ายรูปแล้วต้องถ่ายทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ ขอเน้นย้ำว่าต้องทั้งหน้าทั้งหลัง
ค่ะ หน้าหลังค่ะ
โอเคค่ะ จากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการใช่
สมุดบัญชี
จะ เราจะต้องถ่ายสมุดบัญชี หน้าสมุดบัญชีลงในคอลัมน์ต่อไป ลง ลงในหน้าต่อไปในแอปพลิเคชัน
สมุดบัญชีนี่คือ ก็คือต้องเห็นตัวเลขครบเลยใช่ไหมคะทุกอย่าง
ใช่ สสมุดบัญชีจะเป็นหน้า ทั้งหน้าจะต้องมีข้อมูลครบ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ เลขบัญชี อะไรพวกเนี้ยค่ะ เพราะบางทีมีลูกค้าบางคนเขา
อืม
ถ่าย หรือว่าถ่ายส่งมาข้อมูลไม่ครบ ทางทีมงานก็อาจจะต้องแบบไปขอข้อมูลเพิ่มเติม
อ่ะ นี่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่เค
ใช่
วาย ซี ไม่ผ่านนะคะ
แบบอาจจะผ่านช้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพราะว่าต้องขอ มีการขอข้อมูลเพิ่มเติม
อ่ะ และนี่ก็คือกรณีที่เกิดหลายๆคนเกิดขึ้นว่า
อืม
เอ๊ะ ทำไมไม่ผ่านปัญหาบางทีไม่ได้อยู่ที่เรานะคะ เราต้องไปดูด้วยว่านี่คือวิธีการที่คุณที่จะทำให้การ เค วาย ซี ของคุณง่ายขึ้น และไม่ต้องรอนานนะ ค่ะ จากนั้นค่ะพอแบบ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องธนาคารเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรต่อคะ
อืม ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวค่ะพี่
กรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วไอเตรี่ยมหน้าตานี่เราต้องขั้นตอนไหนเอ่ย
ใช อ๋อ พอดี อา ใช่ หลังจากบัตรประชาชนจะเป็นการแบบถ่าย
ธนาคาร
ถ่ายรูปหน้าตัวเอง
ธนาคารแล้วก็ถ่ายรูปหน้าตัวเองถูกไหม
ถ่ายรูปหน้าตัวเอง
อืม ใช่ไหมเอ่ย
ถ่ายรูปหน้าตัวเองก่อนธนาคารสิคะพี่
อ๋อพี่พี่ขอโทษ
ใช่อุ๊ย ขอ
ทุกคนดิฉันทำน้องฟ้าสับสนนะคะ เพราะฉะนั้นคือบัตรประชาชนเสร็จแล้วก็มายืนยันตัวเอง
ใช่ ถ่ายรูปหน้าตัวเอง จะเป็นการแบบเหมือนเซลฟี ณ ขณะนั้นแบบ real time เลยค่ะ
แล้ว
อืม
เซลฟี่ต้องมีวิธีการยังไงบ้างคะน้องฟ้า
อะ เราต้องแบบเปิดหน้าให้เห็นหน้าตาเรา ห้ามแบบผมปกตา ไม่งั้นแบบเซ็นเซอร์ก็จะไม่ทำงาน
แต่งหน้าไม่แต่งหน้าก็ได้ ได้หมดไม่มีปัญหาเพราะว่า
ได้ แต่งหน้าก็แต่งเบา ๆ <chuckles>
อ่ะเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เดี๋ยวดิฉันจะอธิบายให้เห็นหน้านะคะว่าจะขั้นแรกเนี่ยคือเรายืนยันตัวตนคือการถ่ายบัตรประชาชน ขั้นตอนการถ่ายบัตรประชาชนเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังสองก็คือเราจะเซลฟี่ตัวเอง ซึ่งคอนเทนต์นี้คอนเทนต์วิธีบอกการทำ เค วาย ซี มีแล้วไปย้อนดูในเพจของ Zipmex Thailand ได้นะคะ ฉะนั้นค่ะเวลาเซลฟี่เนี่ยเห็นแสงตอนนี้ไหมคะหยิบมือถือของคุณขึ้นมาถ่ายหน้าตรงแบบนี้ ในขั้นตอนการ เค วาย ซี ไม่ใช่มีแค่หน้าหน้าตรงแล้วแชะนะ เราจะต้องเอียงซ้ายเอียงขวาเพื่อยืนยันระบุตัวตนให้ครบถ้วน
ใช
เพราะว่ามันเป็นการที่จะทำให้คุณปลอดภัยด้วย
่
มันเป็นการวิธีที่ เค วาย ซี เนี่ยคือยืนยันตัวตนแล้วก็เซฟคุณไปในตัวด้วยนะคะ เพราะมันคือบัญชีของคุณ จากนั้นค่ะก็เป็น
สมุดบัญชีธนาคาร
อ่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องฟ้า ต้องทำยังไงบ้าง
ก็ อย่างที่เล่าไปค่ะ ก่อนหน้านี้ว่าต้องแบบถ่ายหน้าเต็มให้มีข้อมูลครบถ้วน
ว่า ค่ะ ถึงจะทำ เควาย
ถึงจะ
ซี ได้
ถึงจะผ่านไปขั้นตอนต่อไปได้ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็คือการกรอกแบบข้อมูลส่วนตัวค่ะ
อืม ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ข้อมูลส่วนตัวต้องกรอกอะไรบ้าง
อา
ยังไงบ้าง
ในส่วนของข้อมูลส่วนตัวหลาย ๆ คนอาจจะติดในด่านนี้นะคะ เพราะว่ามีลูกค้าบางท่านอาจจะแบบโดน อ่า ทีมงาน เค วาย ซี ถามกันมาเยอะ อย่างเช่น ในกรณีที่เรื่องที่อยู่อะค่ะ
อืม
เอ่อใช่ ลูกค้าบางคนก็คือกรอกที่อยู่ไม่ตรงกับที่อยู่ปัจจุบัน อืม
ที่อยู่ไม่ตรงกับที่อยู่ปัจจุบัน
กับที่อยู่ปัจจุบันอย่างเช่น อะ บ้านอยู่เชียงใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ เราอยู่กรุงเทพ อ่า เราไปกรอกที่อยู่บ้านที่เชียงใหม่ อย่างงี้ไม่ใช่เราต้องเป็นที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่กรุงเทพเท่านั้น
ไม่ใช่เราต้องกรอกที่กรุงเทพ อ๋อเพราะว่าการทำ เค วาย ซี เราต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลาด้วยว่า
อืมใช่เราต้องอัปเดตสถานะอืมใช่แล้วค่ะ
เราทำอะไรอยู่ที่ไหน แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเป็นความจริงเท่านั้น
ต้องเป็นความจริงค่ะ
อ๋อ ก็คือง่ายๆนะคะ อันนี้ขั้นตอนนี้พี่ว่าทุกคนน่าจะทำได้นะน้องฟ้า
ใช
ไม่ไม่ได้ยากอะไร
่
เพราะปกติทำธุรกรรมต่างๆ
อืม
คือการข้อมูล แล้วมันมีอะไรเพิ่มอีกไหมคะในการทำ
ใช่ๆ
เค วาย ซี
อา ต่อไป ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการกรอกแบบประเมินความเสี่ยงค่ะพี่
อ๋อ ขั้นตอนนี้ดีมาก
ใช่
ค่ะ
แล้วทีนี้
ค่ะ
หลังจากกรอก บาง บางคนอาจจะติดตรงนี้ อย่าง
ติดเรื่องอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น กรณีบางคนเขาว่างงานอะค่ะพี่ แต่ว่ากรอกเข้ามาว่า มีการแบบมีราย รับรายได้จากการทำธุรกิจ อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้
ไม่ได้ สมมุติว่าพี่ ตอบไปว่าพี่เป็นดารา
อา
มีเงินแบบเดือนละร้อยล้าน
อืม
เราก็เช็คได้ว่าพี่
เราสามารถเช็กได้ค่ะ
ว่าพี่ปลอม
ถ้าพี่บอก
<chuckles>
ถ้าพี่เป็นดาราแล้วพี่กรอกว่า อะ ว่างงานอยู่ เรา เราสืบได้
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
เศร้ามากเลยอะทุกคน <chuckles>
อืมเพราะว่าเราต้อง
ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
คือก็อย่างที่บอกว่าทุกการทำ เค วาย ซี คือชัด ชัดแม้กระทั่งรูปถ่าย แล้วก็จริง ข้อมูลต้องจริง สาม คือต้องอัปเดตนะคะ ต้องคือทุกอย่างมันต้องเรียวหมดอะ มันต้องจริงหมด
ใช
ไม่นั้น่คือมันจะทำให้คุณไม่ผ่านนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มีอะไรอีกไหมเอ่ย ขั้นตอนนี้
หลัง
เสร็จจาก
เสร็จจากแบบประเมินความเสี่ยงต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่ให้กรอกแบบ
ค่ะ
เอ่อ ยอมรับในข้อเสนออะค่ะ
อ๋อ ก็คือพอคุณทำอะไรมาเสร็จแล้วก็เหมือนทั่วไปเลยทุกคนเหมือน
อืม
เหมือนที่เราไปซื้อของหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมีการติ๊กเพื่อยินยอมรับว่าคุณจะอย่างนี้นะก็คือทุกครั้งที่ทำอะไรอ่านให้ครบนะจ๊ะ
ใช่ อา เพื่อนยินยอมใช่
จะได้ไม่ต้องมาแบบ
ค่ะ
มึนงงกันทีหลัง
หลังจากเรากดแบบยอมรับไปแล้ว จะมีอีเมลอัตโนมัติเด้งเข้าไปในอีเมลของคุณลูกค้าค่ะ
ค่ะ อีเมล
เป็นอีเมลเพื่อยืนยันการทำ เค วาย ซี อีกรอบหนึ่ง
แล้วพี่ต้องกดไหม อย่างพี่คือเป็นคนที่ขี้เกียจมาก เป็นผู้หญิงที่
อืม
อยากจะรู้อยากเห็นแต่ไม่ ไม่ชอบอีเมลเลย
ถ้าพี่ไม่กด พี่ก็ยืนยันตัวตนไม่ผ่านสิคะพี่
อ๋อ ฉะนั้นเมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วทางเรา
อืม
จะส่งอีเมลไปให้คุณเพื่อตอบกลับยอมกดรับอีกทีนึง
เพื่อ ใช่กดรับ กด Verify ตัวเองอีกที
อ่า จากนั้น
จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ทีมงาน เค วาย ซี อะ
ค่ะ
จะทำการตรวจสอบ และคุณลูกค้าก็แค่รอ ถ้าเกิดผ่านเราก็จะมีอีเมลมาบอกว่าใช่
อีเมลอีกรอบหนึ่ง
อีเมลบอก status ว่า อะ ผ่านแล้วนะ
โอ้ยเราก็
ใช่แต่ว่าถ้าในกรณีบางท่านที่แบบ
ค่ะ
อาจจะมีขอข้อมูลเพิ่มเติม อะไรอย่างเงี้ย ทางทีมงานก็จะ
ส่งไปในทางอีเมลเหมือนกัน
ส่งไป
เพราะฉะนั้นคือหลังจากที่ทำอะไรทุกอย่างใน
อืมใช่ค่ะ
ในนี้เสร็จแล้วนะคะ ในแอปพลิเคชัน ถูกไหมเสร็จหมดแล้ว เค วาย ซี เสร็จหมดแล้ว อย่าลืมเช็คอีเมลบ่อยๆนะจ๊ะคือพอทำเสร็จแล้วเช็คไปเลยเช็คไปเลย
ใช่ค่ะ
คือเราตื่นเต้นอยู่แล้วอะถ้าจะได้มาทำอะไรแบบนี้ทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าลืมเช็คอีเมลค่ะ
ใช่
แล้วยังไงต่อคะน้องฟ้า อันนี้คือเทรดได้เลยปะ
จากนั้น จากนั้นหลังจากที่ลูกค้า
อุ้ยตื่นเต้น พี่ตื่นเต้นยัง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 
ยังยังยัง ยังหลังจากที่ลูกค้าได้อีเมลยืนยันว่าผ่านแล้ว
ค่ะ
อันเนี้ยก็คือเทรดได้เลยค่ะ
เทรดได้เลย
ใช่
happy มากทุกคนง่ายไหมคะ อ่า คนดู สองหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านคน มีอีก สองหมื่น สองหมื่น คนกำลังโหลดอยู่ อุ้ยที่ฉันตื่นเต้นมาก
พี่พอแพงรู้ได้ยังไงอะ
พี่มีตาทิพย์
<laughs>
ใช่ไหม แล้วพี่ก็มีพี่จ้างด้วยนะพี่จ้างหลังไมค์มาประมาณหนึ่ง
จริงเหรอ อ่า
สอง ประมาณสองคนเองงบเราก็ไม่มีไง เราออกให้
จ้างเท่าไหร่อ่ะสองคน
จ้างสองคนคนละบาท ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
ล้อเล่น ไม่ไม่ไม่ เราไม่มีจ้างอะไรทั้งนั้นนะคะ คือ
ค่ะ
จะบอกว่ามีจริงๆ คนที่
อืม
พี่ไปบอกปากต่อปากจริงๆ หรือบางคนที่เป็นแบบญาติพี่น้องคนรู้จักพี่คือพือเห็นว่าทำแล้วเขาก็ตื่นเต้น
อ ม อ่า
พี่ก็เลยบอกเออเดี๋ยวมารอดูที่คลิปนี้ละกัน
อ่า
ฉะนั้นคือทุกคนทำขั้นตอนอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย อย่างที่น้องฟ้าบอกก็คือสามารถเทรดได้เลย เพราะว่าแอปของเราเนี่ยใช้ง่ายด้วยนะ และแอบกระซิบมาว่าทีมงาน เค วาย ซี ของเราตอนนี้โอ๊ยตื่นเต้นอีกแล้วว่าทุกคนจะไม่ต้องรอใช่ไหมคะน้องฟ้าเพราะอะไรเอ่ย
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทีมงาน เค วาย ซี เราทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมีสักวันหนึ่งแพงอาจจะเซอร์ไพรส์แบบ ลูกค้าติดปัญหาอยู่แบบแพงวิดีโอคอลคุยเลยอะไรอย่างเงี้ยเอาไหมเอาไหมแต่ว่าตอบคำถามอะไรไม่ได้นะ
อ่า อ่า
<laughs> ต้องเป็นหลังบ้านตอบอะไรอย่างงี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องกลัวค่ะ บางคนบอกว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับ เค วายซี
อืม
รอช้าจังเลยคือบางทีเนี่ยแพงต้องขอออกตัวและขอโทษไว้ตรงนี้ว่ามันอาจจะไม่ได้ช้าเพราะเราอย่างเดียวด้วยช้าเพราะคุณ
อืมค่ะ อืม
เพราะว่าหลังจากวันนี้ไปแพงเชื่อว่าหลายคนน่ะอาจจะเข้าใจวิธีแล้วทำให้มันง่ายขึ้น ถูกไหมเพราะบางคนก็ยังอาจจะถ่ายบัตรประชาชนแล้วมันก็ยังจางอยู่อะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้ไปคือคลิปนี้น่าจะสอนให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ bitcoin เป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องใหม่สำหรับใครหลายคน มันก็เลยทำให้เกิดกรณีที่ว่า เค วาย ซี ของเราหรือระบบของเราเนี่ยมันช้าลงหรือเปล่า
ใช่
นั่นก็คือมีส่วนด้วย แต่ว่าพูดไว้เลยค่ะว่าช้าแต่เราชัวร์นะคะ เราเอาความปลอดภัยของลูกค้าเป็นที่ตั้งนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะไม่เอาลูกค้ามาเสี่ยงแน่นอน เพราะฉะนั้น
ใช่
ใจเย็นๆอยากได้ของดีต้องรอ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
พูดอย่างนี้
ต้องรอพูดอย่างนี้เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่าว่าติดอีกเรื่องนึงเพราะว่า
<laughs> อืม
พี่คาใจมาก พี่ต้องพูดว่าพี่หรือน้องดี น้องดีกว่าค่ะ น้องเนี่ยอีกประมาณพรุ่งนี้น้องอายุสิบแปดแล้ว
อืม ค่ะ
คือน้องน้องแพงอะค่ะพี่ฟ้า น้องแพงอ่ะอยากจะสมัคร Zipmex
อาค่ะ
แบบอยากมี อยากเทรดเป็น
อยากมีอันอยากมีบัญช
น้องจะน้องจะทำได้ไหมน้องอายุสิบแปด
ี สิบแปด แล้ว
พรุ่งนี้สิบแปดค่ะ
พรุ่งนี้ สิบแปด งั้นสมัครพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อก็คือสิบแปดสมัครได้
ใช่ อายุ สิบแปด สมัครได้
แล้วต้องแบบมีผู้ปกครองรับรองไหมคะ
ใช่ ต้องมีผู้ปกครองรับรองค่ะ
โอ้ ทุกคนที่รักทุกคนคะน้องๆที่อายุสิบแปดปีบริบูรณ์สามารถเทรดกับเราได้นะสามารถมี Zipmex ได้แต่ต้องมีผู้ปกครองมีใบมีใบรับรองจากผู้ปกครองด้วยฉะนั้นนะคะไม่ต้องมีคำถามแล้วว่า
อา ใช่จาก
ยี่สิบ สิบแปดต่ำกว่าสิบแปดปีขึ้นไปใช้เราคือมีของเราได้เลยเป็นครอบครัวเดียวกับ Zipmex ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคฉะนั้นคือปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้น่าจะทุกคนน่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วว่าการทำ เค วาย ซี เป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราจะมีคอนเทนต์การทำ เค วาย ซี หรืออะไรอย่างอื่นเนี่ยเข้ามาอีกเหมือนกันก็ติดตามที่เพจของเราไว้นะคะ
ใช
อีกเรื่องนึงค่ะ
่
เป็นเรื่องที่อยากจะฝากไว้ว่า มีเอ่อเหมือนตอนนี้คือเรามีที่ติดตามเนี่ยหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook
ใช่
YouTube ก็มีเนาะอ่า Instagram ก็มีแล้ว
ใช่ Instagram ก็มี ใช่ค่ะ
ที่ประเด็นคือที่แบบดิฉันอยากจะนำเสนอเพราะว่า
อา
มันมีเซอร์ไพรส์อยู่ในนั้นด้วยก็คือ
อะไรคะพี่
เป็น ไลน์ค่ะ
อา
Official เป็น ไลน์ Official เอ่อ ไลน์ Open Chat ของทาง Zipmex ของเรา
อื ม
แล้ววันนี้พี่มีเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขอขออ่านนิดนึงนะคะเพราะว่ามันตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นก็เลย
<chuckles> ใจเย็น ๆ
ได้ค่ะสำหรับสมาชิกที่ทุกคนฟังนะคะเอาใหม่
ตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟังนะคะเรามี ไลน์ Official แล้วนะของทาง Zipmex นะคะสำหรับหนึ่งร้อยคนแรกหนึ่งร้อยท่านแรกนะคะที่เข้ากลุ่มหนึ่งร้อยท่านแรกใช่ค่ะของเรานะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
จะไม่บอกว่ากติกาคืออะไรนะเข้าไปก่อนแต่จะบอกว่าของรางวัลที่เราจะให้เนี่ยหนึ่งร้อยท่านแรกก็คือเหรียญใช่ไหมคะเป็นโทเค็นของเรา
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็คือ ซี เอ็ม ที
ซี เอ็ม ทีอา
อุ้ย ดอกเตอร์แบงค์ของเราเปย์อีกแล้วค่ะบอกแล้วพระแพงอยู่ที่ไหนคือเปย์ที่นั่นแต่ไม่ใช่พระแพงเปย์นะคะ
ก็คือดอกเตอร์แบงค์ <chuckles>
ดอกเตอร์แบงค์ เราก็แค่ เราก็แค่เอาส่วนนั้นมาแบบพูดให้ตัวเองแบบอ่าเปย์อะไรจริงๆไม่มีนะคะอีกอย่างค่ะแต่ว่าวันนี้แพงมีค่ะเห็นในตัวแพงไหมคะที่หลายคนก็อยากได้
อา อะไรคะพี่
เรามาเข้าเรื่องกันนะคะเพราะวันนี้เราจะเปย์อะ เราจะเปย์นะคะ
ไปอีกแหละ อืม
เราจะเปย์ได้เลยค่ะเราจะเปย์นี่ค่ะนี่ที่ดิฉันใส่อยู่นะคะที่ดิฉันใส่อยู่ดิฉันไม่อยากถอดเลยเพราะหัวแอบหัวแบบ
อา ก็คือ ตุ้มหู
ต่างหูค่ะเราจะแจกต่างหูค่ะทุกคน ฟ้า แจกหมวกลูก เราจะแจกหมวกนะคะ
แจกหมวกนะคะ
นี่เลยหมวกจะบอกว่าผ้าเราอ่ะดีมากคือ
อืม
พี่จะเล่า story ว่าผ้าเราเนี่ย <laughs> ไม่เอาดีกว่าไม่รู้เดี๋ยวขายขำ
อา
หมวกดีมากนะคะ คือเก๋มากเป็นสีกรมแบบนี้ก็คือสีของเรานั่นเองค่ะ
อืม
จะแจกสามท่านสามท่านนะคะ กติกาของเราในวันนี้ค่ะ กติกาของเราในวันนี้นะคะ ต้องมีบัญชีกับทาง Zipmex จากนั้นกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage ของเราด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ด้วยนะ
ใช่
ก็คือไลค์ทั้งกดไลค์ทั้งกดไลค์ทั้งกดแชร์เพจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ด้วย ส่วนเรื่องของคำถามนั้นนะคะ เอ๊ะ พี่พี่พูดไปครบยังเนาะ กติกาของเรา โอเค อีกอันนึงคือ สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่าจากการไลฟ์ครั้งที่แล้วเนี่ยมันกระแสตอบรับดีมากในการที่อยากจะได้ของของเรา เราก็พยายามมาตอบแทนให้ทุกคนได้มีความสุขกันอย่างทั่วถึงนะคะ เราก็เลยขยายเวลาการร่วมสนุกกับกิจกรรมในการตอบคำถามในวันนี้นะคะ
ใช่
เราจะคัดสามคนเท่านั้นสามคำตอบที่โดนใจทีมงาน Zipmex นะคะ มากที่สุด เราจะปิดการแข่งขันในวันเที่ยงคืน เอ้ย ในเวลาเที่ยงคืนของวันอาทิตย์นะ เราจะปิดรับนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นจากไลฟ์นี้จบทุกคนก็ยังได้ตอบยังได้ร่วมสนุก ไม่ได้แค่แบบร่วมสนุกอยู่ในไลฟ์แล้วเหมือนครั้งที่แล้วนะ
อืม ค่ะ
เราจะให้โอกาสทุกคน เพราะฉะนั้นค่ะ ตอบมาคนละหนึ่งนะคะหนึ่งคำตอบเท่านั้นนะ เพราะว่ามันมีหนึ่งคำถาม เราจะเอาแค่สามคน แต่คำถามของเรามีคำถามเดียว และเป็นคำถามที่สุดยอดมาก
อืม
เป็นคำถามที่พี่คิดว่าแบบมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออคนที่ตอบมาเขาตอบด้วยความที่แบบจริงใจแล้วเราก็อยากให้ของของเราไปจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ
อา ค่ะ
เข้าคำถามเลยว่า เพราะเหตุใด คนฟังคะ ผู้ฟังอยู่ใช่ไหมคะ จาก สองหมื่นห้าพันสามร้อย ล้านคน โอเคยังอยู่ดีนะคะ เพราะเริ่มคำถามแล้วนะอ่ะอ่ะอ่ะยังยังเพราะอ่ะยังยังพี่อ่ะยังเปล่ายังเอาเลยนะคะ
อะ ถาม
เพราะเหตุใดค่ะทำไมถึงเลือก Zipmex นะคะ เพราะเหตุใด
เหตุใด
ทำไมถึงเลือก Zipmex นะคะอ่ะเพราะเหตุใดนะคะ ตอบมาแค่หนึ่งเหตุผลเหตุผลเดียวนะคะ เราจะเลือกสามคนที่โดนใจ นะคะโดนใจทีมงานโดนใจดิฉันโดนใจดรบังโดนใจน้องฟ้าโดนใจครอบครัวของเรามากที่สุดเดี๋ยวเราจะคัดมาให้เหลือสามคนเราจะแจกไปเลยหมวกใบนี้ที่ดิฉันใส่อยู่
อืม
มันดีมากค่ะทุกคนนะคะยังไงทวนกติกากันอีกรอบกับคำถามนะคะก่อนที่จะปิดไลฟ์นี้แล้วนะก่อนที่จะปิดไลฟ์นี้ก็คืออย่าลืมค่ะคนที่จะมาร่วมสนุกกับเราได้นะคะตามกติกาคือหนึ่งต้องมีบัญชีต้องเปิดบัญชีแล้วกับทาง Zipmex สองคุณต้องกดไลค์และแชร์ทั้งไลฟ์นี้นะคะไลฟ์
ใช
How to KYC นี้กดไลค์กดแชร์จากนั้นกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะคะแล้วอย่าลืมค่ะต้องเปิดเป็นสาธารณะนะไม่นั้นคือคุณสละสิทธิ์ตัวเองในทันทีนะคะต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะแล้วก็จากนั้นค่ะเราเนี่ยจะปิดรับผลนะคะปิดรับผลเนี่ยวันอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะประกาศรางวัลวันจันทร์นะคะหน้าเพจของเราค่ะคำถามก็คือเพราะเหตุใดนะคะทำไมคุณถึงเลือก
่ อืม
Zipmex ค่ะถ้าใครตอบมาว่าพระแพงมาเลยเดี๋ยวให้สิบใบ
<chuckles>
นะโอเค
โอเค
วันนี้น้องฟ้ามีอะไรจะฝากคนดูไหมแบบอ้อนเขานิดนึง
อา
ว่าแบบเพราะเพราะเหตุใดเอาอย่างนี้อ่ะพี่เอาคำถามนี้มาให้ฟ้าตอบเลยเพราะเหตุใดทำไม
เพราะเหตุใด ถึงเลือก
ฟ้าถึงเลือกใช่
อา
ถ้าถ้าเป็นฟ้าเพราะเหตุใดคะ
เพราะฟ้า อุบไว้ดีกว่า ไม่บอกดีกว่า <chuckles>
เพราะฟ้าเพราะฟ้าอุบไว้ดีกว่าไม่บอกดีกว่าอ่ะเป็นพี่แล้วกันพี่อยากพูดอย่างนี้เพราะเหตุใดพี่ถึงเลือก
โอเค อา
Zipmex
เพราะเหตุใดคะพี่พระแพง
อุบไว้ดีกว่าทุกคนเพราะว่านี่ไงคะเพราะว่าเราเป็นครอบครัวเพราะมันมีแต่ความสนุกบันเทิงมีความรู้แล้วก็เข้าถึงง่ายแล้วก็ชัดแล้วก็จริงอะไรแบบนี้เนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครมีข้อข้องใจหรืออะไรนะคะก็สามารถคุยกับเราได้ที่ช่องทางทั้งมีเอ่อ
อา อืม ใช่
Facebook Fanpage นะคะ
เฟซบุ๊ก
แล้วเราก็จะมี
LINE
เอ่อ Facebook Club ด้วยที่เป็นกลุ่มของเราแล้วก็จะมี
อืมใช่ๆ
ไลน์ นะคะน่ารักมากค่ะมีแฟนคลับของ Zipmex เนี่ยทำไว้นะคะเป็นไลน์แฟน
ใช่ค่ะ น่ารักมาก
แฟนคลับ Zipmex แล้วก็อีกอันนึงค่ะที่เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะเป็น Official ไลน์ ของเรานะคะหนึ่งร้อยท่านแรกนะคะที่สมัครเข้าไปค่ะเราจะแจก
ใช่
ซี เอ็ม ที ใช่ไหมโอ้โหบอกเลยว่าอลังการมากสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมอีกอันนึง
ใช่ค่ะ
TikTok Instagram ติดตามให้หมดเลยค่ะทุกคนเราจะต้องรักกันนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันศุกร์นะคะพักผ่อนให้เพียงพอเราสองคนก็ขอแยกย้ายกันไปบ้างนะคะเดี๋ยวกลับมาไลฟ์กันอาทิตย์หน้าแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ